สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพลเกื้อเม่งนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม อัดเสียงนะครับ เกมแบบว่าเราพูดแล้วก็มันจะเปลี่ยนเสียงให้ ลองฟังนะครับ ปกติ
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ ผมพูดแล้วใช่ไหม เสียงนกเสียงอะไรขอไปด้วย เดี๋ยวเราเรามาเอเอเลี่ยมกันนะครับ อ่ะ
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่านี่แล้วก็อะไรไม่รู้
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห แล้วก็หุ่นยนต์
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
หุ่นยนต์แล้วก็หุ่นยนต์ขนาดใหญ่
สวัสดีครับ
โอ้โห
มาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
มันก็จะเปลี่ยนเสียงตามตามกันนะครับต่อไปเสียงที่เรากำลัง อยู่ในถ้ำในถ้ำเสียงจะเป็นยังไง
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
เสียงมันเหมือนแบบว่าสะท้อนนิดนึงแล้วก็เสียงลึก
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
เสียงที่ YouTube ใช้ตลอดคือเสียงย้อนกลับ โอ้โห สุดยอดไปเลยต่อไปเสียง สัตว์ประหลาด
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะ เอา
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
มันก็เร็วอยู่ต่อไปหุ่นยนต์
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปเสียงการสนทนาโทรศัพท์เสียงเป็นยังไง
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปเสียงกังวล
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปต่างดาว
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปวิหาร
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
เสียงเหมือนสะท้อนมากอยู่ต่อไปเสียงหุ่นหุ่นยนต์ไซบอลไหมอ่ะเออลองดู
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิฉันและคุณกระเม้งกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผีหลอน ลองเสียงซิมมักอะไร ต่อไปเสียงอะไรไม่รู้ โอ้โหยนอะไรไม่รู้ ต่อไปเสียงหน้ากากหัวกะโหลก
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิชายและพลกระแมงกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปเสียงคนเมา
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องดิชาย
เนี่ย ต่อไปเสียงยักษ์
สวัสดีครับ มาอยู่ในช่องดิชายและพลกระแมงกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยักษ์อะไรอ่ะ ยักษ์อะไรเหมือนกบเหลาเลย กระรอก ต่อไปไซบอเน่ง ความอ่า ความมืด
สวัสดีครับมาอยู่ใน
ต่อไปอะไรนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่ในช่องแชร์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 
โอ้โห เสียงซ้ำ ซอมบี้
สวัสดีครับต้องดิชาย
ต่อไปเด็ก
สวัสดีครับ
เสียงคนอยู่ใต้น้ำ
สวัสดีครับ
ผมอยู่ใต้น้ำเป็ด ต่อไปเครื่องเข้ารหัสเสียง
สวัสดีครับมาอยู่ในช่อง
ต่อไปแบตเตอรี่ต่ำ
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องดิชายและ
พลกระแมง กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ
โอ้โห เสียงก็นะ แบตเตอรี่หมดอะไรไม่รู้ ต่อไปหดตัว
สวัสดีครับมาอยู่ในช่องวิชารัฐคุณกัน
โอ้โห เสียงนี้ก็เล็กไปเกินนะครับผู้ โอเค เดี๋ยวเรามากันต่อเลย เราถึงอะไรแล้ว ถึงคำว่ามาร แล้วผมก็ไปเปลี่ยนเสียงมาด้วย เนี่ย โอเค โทรโข่ง โอ้โห ต่อไปพัดลม นี่ หุ่นยนต์ ต่อไปก็หุ่นยนต์นะครับ อ่ะ อ่านเองแล้วกัน เห็นไหม ต่อไปเราก็มาอยู่อันนี้กัน ทุกอย่าง หมุน หมุนแบบว่าวนเวียนเลยนะ แล้วผมขอพูดก่อนนะครับ โอเคไปเปลี่ยนเสียงมาเรียบร้อย
สวัสดีครับผมเนี่ยมาช่องดิฉันเลยทุกคนคำนึง
โอ้โห แล้วก็อย่างนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ต่อไปก็ขอลาก่อนนะครับกับแอปอัดเสียงนะครับ เสียงเราจะเปลี่ยนไปก็ ลาก่อนนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ก็ลาก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเนี่ยมาช่องดิฉันเลยทุกคนคำนึง
บ๊ายบาย